สบายดีอ่ามื่อนี้ก็ทีมาแนะนำวิธีการเอาเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ก็คือบัลคาสก์ดเนาะอ่าคองธนาคารการค้าต่างประเทศอ่าช่วยวิธีเอาเขากับบริยากเนาะอ่าบัลคาสก์ดก็คือตัวนี้เนาะกระเป๋าตัวถังถึงเนาะ าช่วงพิธีการเล่าเขาในกาให้เขาปฏิ่บัตรมัดเอทีเอ็มก็คือโตทาง,งรันดุมเนาะโตโตทางรันดุมเนาะมันจะเป็นบัตรของเงาโตทางเทิงมันจะเป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เนาโตกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นี่เฮาผมมีบัญชีเนาะเฮาก็สามารถบับเงินได้เนาะ เราบ่มีบัตร ATM เฮาก็องกสิกรรถทบเงินได้อ่าให้เอาเข้าไปที่บัตรของเฮาก่อนเนาะก่อนอื่นให้เอาเข้าไปที่บัตรของเฮาก่อนอ่าหลังจากเข้ามานานนี่เราก็ให้ไปสร้างบงเงินเพื่อเอาเอาเงินเขาในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ไปสร้างบงเงินอ่าวันนี้มาเบิ่งเงินอยู่ในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ตอนนี้มันจะมียูซิปเอเนาะตอนนี้ที่ว่ายังบุทันได้เอาเขา่าเงินในปัจจุบันในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์มียูซิปเอแล้วอเอาสิเปเอาเงินเขาในกระเป๋าตัวนี้เนะาะไ้กับออกมาแล้วมาเขา้าโตบัตร ATM ของเฮาทางด้านดูมเนะาะ เดาหาไปสางบงเงินเนาะบงเงินนี่อ่าก็คือตัวนี้บงเงินอ่ามันจะมีอยู่ซองเมนูเน,เนะาะเมื่อเข้ามาหน้าน,นี้เนาะตัวนึงจะเป็นประวัติการเคลื่อนไหวของเฮาเนาะอ่าประวัติการโอนเงินเขาหรือว่าอ่าโอนเงินออกเนาะอันนี้จะเป็นอ่าโอนเขาเนาะอ่าข้าพเจ้าได้ทดสอบเบื้องหลัเนาะ วิธีการสา้างก็ให้มาที่บงเงินเนาะ,ะบงเงินหลังจากนั้นให้ฟิล์มจำนวนเงินที่ว่าต้องการที่จะเอาเขาในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ก็คือวันคาสกาดเนาะให้ฟิล์มจำนวนเงินที่ต้องการจะเอาเขาในกระเป๋าเนาะ คาเฟเจ้าวิสิทดสอบเนาะสิบพันกรี๊เนาะตัวนี้ตัวทางด้านลมเนี่ยเป็นคำอวยพนเนาะ,อ,ะอาจีไส้อวยฝพรได้ไกลเนาะจีใส้นนใคเสาเฟเจ้าจีใส้ทดสอบเนาะ,ะหลังจากนั้นสัมเร็จแล้วก็ให้กดต่อไปเนาะ,ะคือทางด้านล้มเนี่ยเนาะ มันจะมีแทบสีแหลงหลังจากนั้นกนา้มาฮอดหน้าน,นี่ก็เป็นการยืนยันการสร้างเนะาะถ้าว่าเห่าเน่เจอจะเหาก็ดกดยืนยันการสร้างเนาะ ่าเมื่อมาฮอสน้าน,นี่เนาะเฮาสามารถก๊อปปี้ดิงตัวนี้เนาะมันจะมีดิงอยู่ทางเทิงเนาะอ่ามันจะเฮาสามารถก๊อปปี้ดิงตัวนี้ถ้าว่าเหาอยากาสิบแผ่นสิบแผนเกลียบตัวนี้ถ้าว่าเหาอยากให้ยมูของเหาเนาะเฮาสามารถก๊อปปี้ดิงตัวนี้แล้วก็ส่งให้ยมูของเห่านะมูของเหาจะเข้าไปในดิงนี่เนาะค้นหาแล้วก็มันจะเข้าหา,าแอปของธนาคารเนาะมันจะมีกด ปุ่มยืนยันเพื่อหาเงินเนาะถ้าว่าเหาอยากเอาเอาเขาในกระเป๋าของเาเ่าก็สาม,มารถเข้าไปที่กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของเหาเนาะหรือว่ากระเป๋าบัตรคัสการ์ดเนาะเอาสาม,มารถเข้าไปหาเงินอยู่ในกระเป๋าฮะเนาะดิงตัวนี้มันเหาสามารถส่งไฮโมู่ไรเนาะดิงตัวนี้หลังจากนนั้นให้กดซัมเดตแล้วเนาะถ้าว่าเหา ต้องการเอาเขาในกระเป๋าของเขาก็กดสําเร็จเนาะถ้าว่าอยากให้หมู่ของเขาสามารถกอบปีดินตัวนี้เนาะอ่าเมื่อสําเร็จได้ออกเนาะวันนี้ไปเข้าในกระเป๋าบันคาสการ์ดเนาะก็คือตัวสีด้ำนี่เนาะทางถึงอ่าจะให้เขามาที่การเคลื่อนไบเนาะ การเขียนใบเตัวถังถึงโอ้ยยังให้เขาไปวงเงินเนาะวงเงินนี่เนาะหลังจากนั้นให้มาเลือกทีาวงค้ำเงินนี่เนาะโตโกลางเขินนงเนาะวงค้ำเงินเนาะ อันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวเนาะตัวทังถิงเนี่ยอยังงส่ไลน์นึ่ถือว่าเขายัางบทันได้ฮับเนาะเขายัางบทันได้ยืนยันเนาะตัวนี้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเราแต่ว่ายัางบทันได้ยืนยันเนาะเอาสิไปยืนยันการทับเงินเนาะ,ะให้กดส่แทบสิบหันกรีบหลังจากมานานนี้แต่เนาะ,นะให้ เดี๋ยวๆี๋ยวข้าเจ้าชีเหตุไปลองมาก,ก่อนข้าพเจ้าก็ลืมด้วอ่าหลังจากนั้นกดเสร็จตัวที่ว่าบยังใส่ได้เนาะอ่าแถวาก็ปีดิ้งตัวนี้เนะาะก็ปีดิ้ง ขึ้นมานาเนี่เนาให้เลือกแอปธนาคารเนาะในก็กดยืนยันทับเงินเนาะ,ะ,ะ่า็ถือว่าสำเร็จการอเอาเงินเขา้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารการค้าต่างประเทศล่าเนาะวิธีการเอาเงินเข้าในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่า มีซ้ำนี้เนาะ,อะขอขอบใจที่รับสมคลิปขอ้งขับเจ้าเนาะ,ะบ้านนี้เหามาเบิ้งเงินในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เนาะเมื่อกี้เหายืนยันทำเนะ้ะยังกันทำเงินเนาะ,ะ,ะมันจะมีอยู่สิบพันกับสิบเอ็ดกีบ 15, เงินที่เข้ามาแล้วเนาะถ้าพระเทศใจกะ อย่าลืมกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้คลิปต่อไปถ้ามาให้คลิปนี้มีประโยชน์กับกดเซร์ให้ได้เนาะกันยิ่งดีเพื่อเป็นกำลังใจให้หคลิปต่อไปขอบใจได้ที่รับชมคลิปของข้าพเจ้าไม่พบก,กันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ